เช้าค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้มาทำ day vlog ด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้กิจกรรมที่ทำหนักๆเลยก็คือทำงานบ้านค่ะ รีดผ้าเอ่ยใดๆเอ่ยนะคะ ตอนนี้เพิ่งตื่นนะคะ Wie viel Uhr haben wir jetzt? Kurz vor 9 oder?
Kurz vor 9, ja.
เรา9โมงเช้าเนี่ยได้กี่โมงเดี๋ยว9โมงเช้าสามีบ้านนี้ต้องได้ดื่มกาแฟนะคะ แล้วสามีก็ดื่มกาแฟเราด้วยตอนนี้ เพราะว่าทุกคนเราสองคนกำลังแบบทำโปรแกรม balance กันอยู่นะคะ โปรแกรมของแนนก็คือแนนก็จะดื่มกาแฟในตอนเช้าแนนจะกินมื้อเที่ยงก็คือกินอาหารที่ชอบเลยนะคะ แต่พยายามหลีกเลี่ยงของทอดของเค็มที่มีโซเดียมเยอะๆ ใช้คำว่าหลีกเลี่ยงนะเนี่ยก็แบบไม่ได้แบบว่าตัดไปเลย โอ้ยคันตา เมื่อคืนนอนแบบไม่ได้ล้างหน้าดูดิ ไม่ดีอย่าลอกเลียนแบบนะคะ แล้วก็พอช่วงบ่ายๆเนี่ยแนนก็อุ้ยมีใครโทรเข้ามา ช่วงบ่ายๆเนี่ยแนนก็จะดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็พอตอนเย็นจะกินทฤษฎีไข่สองช้อน เอ้ย ไข่ต้มสองฟอง แล้วก็ข้าวสองช้อน มีน้องโทรมาเดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ก่อนแล้วเดี๋ยวไปดื่มกาแฟกันแล้วเดี๋ยวเรามาทำ day vlog ด้วยกันนะคะ วันนี้ตั้งใจว่าจะทำ vlog แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ vlog แบบทำอะไรบ้างนู่นนี่นั่น แต่เอาเข้าจริงนะคะ งานบ้านแบบเยอะมาก งานบ้านเยอะแบบหัวฟูอะดูดิ คือผมยังไม่ได้หวีเลยนะคะ วันนี้ก็ด้วยความที่พรุ่งนี้จะต้องกลับไปทำงานใช่ไหมเราก็ต้องซักผ้า เก็บบ้านล้างห้องน้ำนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็คือต้องเดินทางออกประมาณแบบ10โมงเช้านะคะ ต้องออกจากบ้าน เพื่อที่จะต้องขับรถประมาณ4ชั่วโมงไปถึงที่ทำงานก็คือบ่าย 2ใช่ไหมแล้วก็ทำงานตอน5โมงเย็นเพื่อจะมีเวลานอนกลางวัน แต่เวลาที่เรากลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเราอะค่ะ เป็น WG เนาะ Wohngemeinschaft นะคะ ในภาษาเยอรมัน คือบางทีเรายังต้องแบบต้องไปเก็บกวาดทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีบางมุมที่เราก็แบบจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราอยู่กับน้องๆนักศึกษานะคะ แล้วก็โค้ชคะอะไร แล้วก็เด็กๆก็ยังมีความแบบความเป็นระเบียบยังไม่ได้ที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวแนนต้องไปทำงานบ้านต่อแล้วเดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวจะมาเมาท์มอยเล่าสู่กันฟังเรื่องของการแบบมนุษย์สู้ชีวิตในเยอรมันเนี่ยมันเป็นยังไงเปลี่ยนจาก vlog มาเป็นแบบเล่าให้ฟังดีกว่านะคะว่าจริงๆแนนน่าจะเคยทำคลิปแบบแนวๆนี้ไว้แล้วเนาะที่แบบว่าเราต้องสู้กับอะไรบ้างกับการที่เรามาอยู่ต่างประเทศ และหลายคนมองว่าอยู่ต่างประเทศแล้วแบบลำบากไม่ลำบากแบบไหนอะไรยังไงนะคะสำหรับแนนเลยเนี่ยลำบากนะที่นี้ก็คือมันมีความลำบากในเรื่องของวัฒนธรรมอาหารการกินอากาศ ผู้คนนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ความอะไรหลาย ๆ อย่างเราได้จากประเทศเยอรมันเนาะ เรามีสามีที่คอย support เรา ถ้าเราไม่มาอยู่เยอรมันเราก็คงไม่เจอสามีเรา เราก็คงไม่มีเงินที่จะแบบ แบบเหมือนอนาคตที่ดีที่สดใสอะไรเงี้ย เออ มันก็ได้จากการที่เราย้ายมาอยู่เยอรมันจริง ๆ งานที่ทำอยู่เนี่ย ก็มีสวัสดิการที่ดี เพราะว่าเราได้อะไรหลาย ๆ อย่างในประเทศเยอรมันอันนี้ก็คือต้องยอมรับว่ามันเป็นผลที่ดีนะคะ เดี๋ยวขอไปทำงานบ้านต่อไปทำกับข้าวเลยเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเรากลับมาเมาท์กันอีกนะคะ เออเป็นคลิปที่แบบเป็น real มากเป็นแบบธรรมชาติมากที่เราแบบมานั่งพูดคุยกันเนาะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวก็จะตัดมาแล้วเดี๋ยวก็ใส่ชุดนอนอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ คนถึงตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ตอนนี้จะ3 ทุ่มแล้ว เพิ่งทำกับข้าวเสร็จจริงๆแล้วกะว่าจะไปอาบน้ำแล้วก็นั่งเมาท์มอยกันนู่นนี่นั่นใช่ไหมเนื่องจากจะเล่าถึงเรื่อง ด้วยความที่จะทำคอนเทนต์อะแล้วก็มีคนถามถึงเรื่องงานใช่ไหม จริงๆแล้วแนนก็ พยายามที่จะแนนเล่าเรื่องจริงหมดแหละชีวิตของแนนที่เวลาเล่า แต่มันอาจจะไม่ได้แบบทุกมุมบางทีมุมส่วนตัวเราก็ต้องมีใช่ไหม เวลาใครให้รีวิวอะไรรีวิวได้เราก็จะรีวิว เราก็จะ present ในมุมของเราอะซึ่งบางทีอะ เราอาจจะนำเสนอได้ในที่แบบไม่ดีอาจจะไม่ถูกใจใครก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่วันนี้ก็ จะเล่าโดยรวมๆว่าแบบกว่าจะประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้อะไรเงี้ย วันนี้ก็ มีได้ยินมาอีกว่ามีคนที่แบบเราเคยรู้จักอะไรอย่างเงี้ย มานั่งว่าเราเหมือนสามล้อถูกหวยบางทีแบบด้วยความที่เราก็ลงคอนเทนต์ที่แบบไปช้อปปิ้งบ้าง ไปนู่นนี่นั่นบ้าง แต่จริงๆก็ช็อปไม่ได้ช็อปอย่างเดียว แต่เราลงคอนเทนต์ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแหละมาว่าเหมือนสามล้อถูกหวย อันนี้แบบสะเทือนใจแรงมาก ด้วยความว่าเราเนี่ยเราพูดได้เลยว่าเราพูดได้เต็มปากเลยนะ เราเป็นคนที่ขยันมาก เราทำงานประจำของเราที่ลุฟทันซ่าแล้วใช่ไหม มีเงินเดือนที่สามีให้ แต่กว่าที่สามีจะให้เงินเดือนเราเนี่ย เราก็ต้องแลกมานะ งานบ้านเราทำเองนะ เราไม่ได้มีแม่บ้าน อาหารการกินเนี่ยก็คือต้องทำให้สามีกิน อย่างวันนี้สามีไปตีสควอชใช่ไหมจะกลับมา3 ทุ่มเป๊ะ อาหารเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวอีก5 นาที10 นาทีสามีจะมาก็คือนางกลับมานางได้กินอาหารร้อน ซึ่งเราก็ถือว่าเราทำหน้าที่แม่บ้านได้ถูกต้องได้แบบได้โอเคอะพอวันหนึ่งที่สามีจะเปย์เราเราพาไปซื้อของอ่ะเราก็ทำคอนเทนต์อันนั้นด้วย ก็คืออย่างที่เราบอกแหละช่องของเราอะในทุกโซเชียลมีเดียเราก็จะ present ไลฟ์สไตล์ชีวิต present ชีวิตความเป็นอยู่ของเราที่ประเทศเยอรมนีนู่นนี่นั่นใช่ไหมก็อาจจะไม่แบบถูกใจใครก็ได้ ก็ไม่เป็นไร ก็เหมือนกับแบบอัดอั้นเนาะมาเล่าสู่กันฟัง แต่อยากจะบอกอย่างหนึ่งเลยนะคะ มีหลาย ๆ คนถามว่ากว่าจะทำงานได้กว่าจะได้ภาษาเนี่ยกว่าที่จะมามีวันเนี้ย เราก็ต้องพยายามอะคืออย่างแนนอะเมื่อก่อนนั้นเคยทำงานแมคโดนัลด์ด้วย ซึ่งแนนก็เคยเล่านะ แนนเคยเล่าใน แนนเคยละแต่แนนเคยพูดแหละว่าแนนเคยทำงานแมคโดนัลด์เคยเล่าให้ฟังแล้ว เพราะว่างานแมคโดนัลด์ที่แนนเคยทำเนี่ย มันสานต่อกับการที่แนนได้งานที่นี่นะ เพราะว่าเท่ากับว่าเราก็เองก็เหมือนกับ มีประสบการณ์ในเรื่องของ ทำงาน service ทำงานบริการ gastronomy นู่นนี่นั่นใช่ไหมมันก็ต่อยอดมาถึงจนถึงงานตอนนี้ที่เราทำอยู่ เราเคยขายของในตอนเด็กๆ แม่นั่นเนี่ย มีร้านชำนะคะ แม่นางขายเสื้อผ้า ขายเครื่องจิวเวลรี่นู่นนี่นั่น แม่นางเนี่ยเป็นแบบ เหมือนไอดอลของการทำงาน ถ้าสมัยแม่มีสื่อโซเชียลออนไลน์เนี่ย แม่คงเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ดังที่ปังมาก เพราะว่าแม่ขายของแบบ ในจังหวัดพัทลุงเอยสงขลา ตรัง นครศรีธรรมราชเนี่ยแม่เนี่ยขับรถแบบมาด้าคันเล็กๆอ่ะไปขายของมาทั่ว เราก็เห็นแบบนั้นนะ ซึ่งจริงๆแล้วตอนเราเห็นเด็กๆอะเราไม่ค่อยชอบ เพราะว่าแม่ไม่มีเวลาให้เรา แต่พอเรามาโตขึ้น เฮ้ยเราก็ทำอาชีพคล้ายๆกับแม่เรา มีอาชีพหนึ่งที่เราไม่ทำก็คือ ขายประกัน เพราะว่าเราไม่ชอบขายประกัน แต่แม่ขายประกันเนาะ แล้วก็ขายอย่างอื่นด้วยเก่งมาก เป็นผู้หญิงที่ strong ทำหลายอย่างมาก ซึ่งพอมาในรุ่นของเรานะตอนเนี้ย เราก็ขายจานอ่ะหุ้นกับพี่สาว ขายจานแล้วทำอะไรอีกเราขายกาแฟ กาแฟสุขภาพของเรากาแฟมาท่าอาจจะขึ้นรูปไว้ให้แอบขายของนิดนึง แล้วเราก็จะมีแบรนด์ใหม่ที่เราจะทำขึ้นมาอีก เพราะว่าตอนนี้เราซื้อบ้านที่กรุงเทพกันนะคะ เพื่อจะทำเป็นโชว์รูมทำร้านทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ย เราก็ถือว่าเราอ่ะเป็นคนที่ทำงานคนหนึ่งพอวันหนึ่งเราจะเอาเงินของเราไปซื้ออะไรที่แบบไร้สาระบ้างมีสาระบ้าง มันก็เป็นการซื้อความสุขอะเธอ เพราะฉะนั้นเรามองว่ามันเป็นการ present จะเรียกว่าตะโกนไหม ก็ไม่ได้ตะโกน เราไม่ไปตะโกนใส่หูใคร เราแค่แบบมา present ในสื่อของ ออนไลน์โซเชียลนู่นนี่นั่น ก็เป็นชีวิตหนึ่งนะคะ เราเป็นชีวิตหนึ่งชีวิตที่ของคนไทยที่มาอยู่ต่างแดนว่า เราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องพยายามแบบไหน แล้วเราได้ผลตอบแทนแบบไหน ก็คือผลตอบแทนที่เราได้ณตอนนี้ก็คือ เราค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเรา ประสบความสำเร็จใน way ของเราอะค่ะ เราก็ไม่ได้คาดหวังสูงว่า จะต้องเป็นแบบ เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านอะไรเงี้ย ก็อยากเป็นแหละ แต่ว่าถ้าเรารู้ว่าเราทำไม่ได้ เราก็พอใจในที่ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ดีกว่า ก็มาเล่าสู่กันฟัง จากที่จะทำ vlog เนาะทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยเลย ก็ถือว่าวันนี้มานั่งเมามอยกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพรุ่งนี้จะกลับไปทำงาน เดี๋ยวเรามาทำ vlog 1วันกันว่าเป็นหนึ่งวันที่ใช้คุ้มมากๆค่ะ ตอนนี้สามีมาแล้ว ขออนุญาตไปทำหน้าที่แม่บ้านต่อนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน ใครที่เพิ่งมาชมก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย